สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกชวนชมกลีบซ้อน ดอกเล็กจิ๋วกันนะคะ สวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้กันนะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังด้วยนะคะ นี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะคะ แล้วก็ตา TW นะคะ เป็นลายจุดเบอร์2เหมือนกันนะแล้วก็เทปกาวสองหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น3เส้นที่ความยาว 75 เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่ 6 เส้นนะคะ ที่ความยาว 22 เซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้านะคะ จะเป็นลายจุดแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา จะสวมด้วยเส้นที่2แบบนี้นะ เส้นที่3นะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1นะ แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่2ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน3นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน6กันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับนะคะ นี่นะ ก็จะได้เป็นฐาน6กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะทับด้วยเส้นที่3เราจะมีริบบิ้น3เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น3เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2นะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมาเลยนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม2เส้นแล้วพาดนะคะ1 2จับเอาริบบิ้นพาดมา1 2จับริบบิ้นพาดมา1 2จับริบบิ้นพาดมา1 2จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น2เส้นแล้วนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะนี่นะคะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะคะนี่นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ นี่นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน2เส้นนะ1 2แบบนี้นะคะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะพอกระชับแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะตัวนี้นะ6เส้นนี้นะคะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่าน2เส้นมาเลยนะนี่นะคะ1 2แบบนี้นะ ทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ตัดปลายริบบิ้นนะคะ นี่นะคะ ตัดให้เท่ากันหมดเลยนะคะ แบบนี้นะ ทั้ง6เส้น6คู่เลยค่ะ นี่นะคะ พอเราตัดได้เท่ากันแบบนี้ทั้ง6คู่แล้วนะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นคู่นี้ขึ้นมานะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ที่ตรงกับเส้นของเขานี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ เราจะสานริบบิ้นเป็นคู่แล้วนะคะ นี่นะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6คู่6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เราก็จะได้เหมือนกันแบบนี้นะคะ ทั้ง6คู่6เส้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวลีจะจับให้มองเห็นชัดๆนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นคู่นี้ขึ้นมานะคะ จับริบบิ้นโค้งกลับไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาริบบิ้นลายจุดนะคะ ออกไปก่อนนะ จับเอาริบบิ้นเส้นด้านในสีพื้นนี้นะคะ จับริบบิ้นลงมาตรงๆเลยนะคะ เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ใต้เส้นหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ ให้ลอดผ่านมา2ช่อง 1 2 นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ เอาริบบิ้นลายจุดมาสานก่อนนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก หน้าเส้นสีพื้นนี่เลยนะคะ นี่นะ ริบบิ้นจะออกมาคู่กันในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้ง6คู่6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน2เส้นนะ นี่นะคะ 1 2 แบบนี้นะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญ ลงไปเลยนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกชวนชมกลีบซ้อน ดอกเล็กจิ๋ว น่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ